ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตามการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ เครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการ เมืองสุรินทร์ 5 ขอนำเสนอ รายงานผลการดำเนินการจัดกิจกรรม การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยใช้รูปแบบ Star 5 Model โรงเรียนบ้านแกน้อย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 1 แนวทางในการใช้นวัตกรรม Star 5 Model S Share and Success แลกเปลี่ยนเรียนรู้และมุ่งผลสำเร็จในการจัดการเรียนการสอน T Teaching Technique and Technology เทคนิคการสอนและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน A Activity and Attitude จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติและมีเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ R Report and Assessment Result รายงานผลติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนการสอน Five Step of Skill บันไดทักษะ 5 ขั้น พัฒนาทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย ได้แก่ หาเรื่องให้สนุก แจกลูกสะกดคำ อ่านย้ำนำวิถี คัดลายมือให้ถูกวิธี และเขียนตามคำบอกทุกวัน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่าน การเขียนภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านแกน้อย ให้มีคุณภาพสูงขึ้น 2. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ในการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านแกน้อย เป้าหมาย เชิงปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านแกน้อย จำนวน 15 คน ได้รับการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียน เชิงคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านแกน้อย ร้อยละ 80 มีผลการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียนอยู่ในระดับดีมาก ผลสัมฤทธิ์ในการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test RT นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนบ้านแกน้อย สูงขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ วิธีดำเนินการกระบวนการ การพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน ได้ใช้กระบวนการดำเนินงาน วงจรบริหารที่มีคุณภาพ PDCA โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ 1. ขั้นวางแผน ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้จำนวน 4 หน่วยการเรียนรู้ เวลา 10 ชั่วโมง กำหนดระยะเวลาในการดำเนินงาน ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคม ถึงวันที่ 20 สิงหาคม ขั้นดำเนินการตามแผน ประเมินผู้เรียนโดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียน นำนวัตกรรม Star 5 มาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน 3. สรุปผลและติดตาม สรุปผลการทำแบบทดสอบหลังเรียน สะท้อนผลให้ผู้เรียนทราบ 4. พัฒนาแก้ไขและปรับปรุง ปรับปรุงกระบวนการการจัดการเรียนรู้ให้มีความเหมาะสมกับผู้เรียน กระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทาง Star 5 Model การจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบ Star 5 Model ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผู้สอนได้ใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning SAP ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบ่งเป็น 4 ขั้นตอนดังนี้ 1. เร้าความสนใจ 2. ให้ลงมือทำ 3. นำเสนอผลงาน 4. สานองค์ความรู้ เร้าความสนใจ ครูผู้สอนจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามเนื้อหาที่กำหนดไว้ โดยเตรียมสื่อเทคโนโลยี สื่อการเรียนการสอนที่เกี่ยวข้อง สร้างบรรยากาศนำเข้าสู่บทเรียนที่สนุก ตื่นเต้น ท้าทาย สร้างสถานการณ์ปัญหาสนทนา ใช้คำถามกระตุ้นให้เกิดความสงสัยใคร่รู้ และต้องการคำตอบ โดยจัดกิจกรรมเร้าความสนใจอย่างหลากหลาย เช่นร้องเพลง เล่นเกม ดูภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว วิดีโอ สื่อของจริง ของจำลอง ให้ลงมือทำ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้ลงมือทำ โดยครูผู้สอนจัดกิจกรรมที่หลากหลาย ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการเรียนรู้และมีบทบาทในการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเพื่อเร้าความสนใจ ผู้เรียนเกิดความสนุกสนาน ได้ลงมือปฏิบัติจริง และดูผลการปฏิบัติของตนเอง ผ่านการเล่นเกม ร้องเพลง หรือกิจกรรมนันทนาการต่างๆ ทั้งแบบเดี่ยวและแบบกลุ่ม ส่งผลให้เกิดเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ และใช้บันไดทักษะ 5 ขั้น พัฒนาทักษะการอ่านการเขียนภาษาไทย เป็นกระบวนการที่ส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ ด้านการอ่านการเขียนภาษาไทย 5 ขั้นตอน ได้แก่ หาเรื่องให้สนุก แจกลูกสะกดคำ อ่านย้ำนำวิถี คัดลายมือให้ถูกวิธี เขียนตามคำบอกทุกวัน
ดอเอ ลอลิงอยู่ไหนลอลิงอยู่ไหน อยู่นี่ ลอเอ ลอเอ อ่ะตบมือหน่อยค่ะ
นำเสนอผลงาน รายงานผล ติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนการสอน โดยครูผู้สอนกระตุ้นให้ผู้เรียนสรุปความคิดรวบยอดจากการเรียนรู้ เป็นชิ้นงานจากการปฏิบัติ ในรูปแบบของเอกสาร สรุปผลการทดลอง แผนผังความคิด แผนภูมิรูปภาพ หรือไฟล์นำเสนองาน ให้กำลังใจนักเรียน และกระตุ้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการใช้คำถามให้ผู้นำเสนอได้ตอบคำถาม
ทะเล เทยา ขาเก เซมา สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพลแก้ววันหาครับ
วันนี้
จะมานำเสนอ
คำ
คำสระเอครับ ทะเล เทยา ขาเก เซมา ฮาเฮ เฮโล เกเร เวลา เวที
สานองค์ความรู้ ครูผู้สอนร่วมสนทนาอภิปราย พูดคุยกับนักเรียนถึงองค์ความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับจากการเรียนรู้ เพื่อนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และบูรณาการการเรียนรู้กับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นได้ นอกจากนี้ ครูและนักเรียนร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และมุ่งผลสำเร็จในการจัดการเรียนการสอน
ที่เราเรียนไปเนี่ยนักเรียนเข้าใจแล้วหรือยัง สระเอ เสียงสั้นหรือเสียงยาว
เสียงยาว
อะไรนะ
เสียงยาว
สระเอเป็นสระเสียงยาว อยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลังพยัญชนะ ข้างหน้า สระเออยู่ข้างหน้าพยัญชนะเสมอ ถึงแม้เวลาอ่านจะอ่านกอเอเก แต่เวลาเขียนต้องเขียนสระเอก่อนเสมอ
ผลการดำเนินงาน ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ได้รับการพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน คิดเป็นร้อยละ 100 มีผลการทดสอบด้านการอ่านการเขียนอยู่ในระดับดีมาก คิดเป็นร้อยละ 86.66 ผลที่เกิดกับครู ครูมีนวัตกรรมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ช่วยพัฒนาและส่งเสริมทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียน สามารถนำนวัตกรรมไปเผยแพร่และขยายผลต่อครูในโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งโรงเรียน ผลที่เกิดกับโรงเรียน โรงเรียนได้สนับสนุนนโยบายของเครือข่ายบริหารสถานศึกษาแบบบูรณาการเมืองสุรินทร์ 5 ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้พัฒนาและนำนวัตกรรมมาใช้ในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน
คนตลก คนฟังครู
สรุปผลการจัดกิจกรรม การพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยรูปแบบ Star 5 Model ผู้สอนได้ใช้แบบทดสอบการอ่านการเขียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 15 คน ผลปรากฏว่าก่อนใช้นวัตกรรม มีนักเรียนที่มีผลการทดสอบอยู่ในระดับดีมาก จำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 73.0 หลังใช้นวัตกรรมมีนักเรียนที่มีผลการทดสอบอยู่ในระดับดีมากจำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 86.66 ซึ่งผลการพัฒนาความสามารถด้านการอ่านการเขียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ สรุปผลได้ว่า การจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยรูปแบบ Star 5 Model ประสบผลสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย ปัญหาและอุปสรรค ผู้เรียนมีพัฒนาการและความพร้อมในการเรียนรู้ที่แตกต่างกัน ไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ร่วมกันกับผู้เรียนคนอื่นๆ ได้ ส่งผลให้ผู้เรียนไม่ให้ความสนใจ ไม่ตอบสนองต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู แนวทางการแก้ไขปัญหา ผู้สอนปรับปรุงรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ใบกิจกรรม วิธีการสอน และวิธีการวัดผลประเมินผล ให้มีความเหมาะสมกับพัฒนาการและความสามารถของผู้เรียน มีการศึกษาความต้องการของผู้เรียน สังเกตพฤติกรรม และความสนใจของผู้เรียน เพื่อกระตุ้นให้สนใจ สร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างเต็มกำลังความสามารถ